สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการพระไตรปิฎกอ่านง่ายโดยมูลนิธิ Bodhisastra กับผมดร.ณัฐวุฒิ วัชรกุลดิลกหรือดร.แหลม ก็จะมากล่าว ในเรื่องพระสูตรที่ชื่อว่า มหาปรินิพพานสูตร คราวที่แล้ว เราก็พูดถึงพระสูตร ที่ชื่อว่าหลักอปริหานิยธรรม หลักแห่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อม ตอนนั้น ก็พูดถึงความสามัคคีสำหรับนักปกครอง ว่าเมื่อไหร่ก็มีความสามัคคี ก็ไม่มีใครสามารถทำลายได้ แต่ถ้าแตกสามัคคีเมื่อไหร่ ก็สามารถที่จะ โดนทำลายได้เลย นี่สำนักนักปกครอง ต้องอย่างนั้น เมื่อวัสการพราหมณ์ ได้รับคำรับสั่งมาจากพระเจ้าอชาตศัตรู เพื่อมาสอบถาม สิ่งที่พระเจ้าพยากรณ์ พระเจ้า ก็ได้กล่าวถึงหลักแห่งความสามัคคี สำหรับนักปกครองแล้ว7ประการที่ไม่สามารถที่จะมีใครมาเอาชนะได้ เมื่อวัสการพราหมณ์กลับไปแล้ว พระพุทธเจ้าได้กล่าวกับพระอานนท์ ให้พระอานนท์เรียกประชุม พระภิกษุที่อยู่ในกรุงราชคฤห์ มาประชุมพร้อมเพรียงกัน เมื่อพระภิกษุมาประชุมโดยพร้อมเพรียงกันแล้ว พระองค์ได้กล่าวถึงหลักธรรม ที่มีความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อม คือหลักอปริหานิยธรรม หลักนี้สำหรับ ไม่ใช่เฉพาะหลักสำหรับนักปกครอง ดังที่กล่าวมาตอนต้น ยังเป็นหลักของการ อยู่ร่วมกัน อย่างผาสุก ก็คือหลักแห่งความสามัคคี ภายในคณะสงฆ์ ครับ พระเจ้าได้กล่าวถึงหลัก แห่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อม7ประการดังนี้สำหรับคณะสงฆ์ ข้อที่1ก็คือ หมั่นประชุมกันอย่างเนืองนิด ข้อที่สอง เวลาประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกก็พร้อมเพรียงกัน เลิกประชุมก็ปฏิบัติ อย่างพร้อมเพรียงกันเลย นี่คือข้อที่สอง ข้อที่สาม มีบัญญัติมีมติอะไรออกมา ที่ต้องปฏิบัติ ชัดเจนมีบัญญัติชัดเจนแล้ว ก็ต้องถือปฏิบัติ ตามสิกขาบท ที่พระพุทธองค์ได้บัญญัติไว้ ไม่ ไปเลิกบัญญัตินั้นโดยพลการ เพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ ข้อที่สี่ ต้องเคารพ นับถือบูชาพระภิกษุ ผู้เป็นเถระ เป็นรัตตัญญู บวชมานานแล้ว ถือว่าเป็นสังฆบิดา สังฆปรินายก และสำคัญถ้อยคำของท่านเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ควรรับฟัง เพราะฉะนั้นผู้อาวุโสเหล่านั้น พูดอะไรก็ควรจะรับฟัง พระเจ้าถือว่าพระภิกษุ ที่มีอาวุโสเหล่านั้นเนี่ย เปรียบเสมือนเป็น บิดา เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราได้เคยไป ตามวัดป่าที่สำคัญ ในสายหลวงปู่มั่น พระทั้งหลายเนี่ย จะนับถือ ที่เรียกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะกล่าวถึงสิ่งนี้ตลอดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คำว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เหมือนเปรียบประดุจครูบาอาจารย์เหล่านั้นเนี่ย ผู้อาวุโสพระอาวุโสเหล่านั้น ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานานแล้ว ต้องนับถือต้องเคารพบูชา ครับ เปรียบประดุจ เป็นพ่อเป็นแม่ จึงเรียกว่าจึงมักจะท่านจะได้ยินสม่ำเสมอเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็คือข้อ4นี้แหละ ข้อ5จะต้องไม่ตกในตัณหา จะต้องไม่ตกอยู่ในอำนาจของตัณหา นี่คือ ข้อที่5นะ ข้อที่6ภิกษุเนี่ย จะต้องมุ่งหวังไป มีที่พักอยู่ในป่า เรียกว่า มุ่งหวังเสนาสนะที่ป่า ข้อนี้สำคัญทีเดียวไม่ใช่อยู่แต่ในเมือง นะต้องออกไปข้างนอก ไปหาความสงบ ความสงัด จากวิเวก เพราะทำให้กายและใจเนี่ยวิเวก อยู่ในสิ่งที่ อยู่อาศัยไม่เพลิดเพลินไป การ อยู่อาศัยในเมือง ในเสนาสนะที่ไม่ใช่ป่า ต้องกลับไปสู่ป่า มีความสันโดษมีความสำรวม มีความเป็นสมถะ นี่ข้อนี้ครับ ข้อที่7สำคัญทีเดียว เพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย นะผู้มีศีลงามมาก ที่ยังไม่เคยมา ต้องทำให้เขามา ถ้าเข้ามาแล้วคนมีแต่คนดีๆเข้ามา แสดงว่าสังคม ของคณะสงฆ์ชุดนั้น เป็นสังคมที่ดี ที่มีคน อยากจะมาอยู่ด้วย แล้วผู้ที่อยู่ด้วย ก็มีความผาสุก นะมันเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย คือพระภิกษุทั้งหลาย ที่อยู่ในสังคม คณะสงฆ์หนึ่ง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 นั้น ด้วยจริยะ ที่งดงาม มีศีลที่งดงาม ก็ แน่นอนย่อม มีข่าวลือกระฉ่อนไปทั่ว ว่าคณะสงฆ์ชุดนี้ มีความงามมีศีลที่งดงาม ก็อยากมาอยู่ด้วย และคนที่อยู่แล้วอยู่จริงก็มีความสุขด้วย นี่คือ7ประการ สำหรับคณะสงฆ์ทั้งหลาย ก็คือ7ประการ แห่งความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อม ก็คือ7ประการ ที่ทำให้ คณะสงฆ์มีความสามัคคีกัน นั่นเอง ครับ ก็เป็นข้อที่2ของ ชุดที่2ในเรื่องอปริหานิยธรรม สำหรับคณะสงฆ์ ครับวันนี้ก็คง จบในตอนที่2ก็คือ 1/2 ครับหลักสามัคคีสำหรับคณะสงฆ์ วันนี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ